ชอบกินไข่เน่ามากมากมากพี่ทีชอบกินไข่เน่ามากมากเลย พี่ตินชอบกินไข่เน่า ทุกคนในนี้ชอบกินไข่เน่า และไข่ดาวเป็นไข่เน่า แล้วไข่เป็นไข่เน่า แล้วพวกเรากินไข่ทุกวันแสดงว่าเรากินไข่เน่าทุกวัน แล้วทุกคนชอบกินไข่เน่า แล้วทุกคนกินไข่เน่าทุกวัน แล้วทุกคนกินไข่เน่าอยู่บนบ้าน
ว้า
ชอบกินไข่เน่า ชอบกินไข่เน่า ไข่เน่า ไข่เน่า กินไข่เน่า ไข่เน่า กินไข่เน่า ไข่เน่า ฉันชอบกินไข่เน่า
เย่ เพราะว่าฉันนั้นชอบกินไข่เน่ามากมากกินไปกินไปไข่เน่าไข่เน่ากินไข่เน่าทุกวันกินไข่เน่าทุกวันกินไปขี้ไปโยโฮเย่เฮ
ฉันชอบกินไข่เน่า